สวัสดีครับสวัสดียามเช้าท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ท่านผู้ชม เอ่อเมื่อคืนก็ฝนตกหนักมากครับตอนนี้ก็เริ่มรินมาอีกแล้วครับ ครับหน้างานล่าสุด ให้จะเละครับนี่โน่ เมื่อคืนพากันวิ่งกลางเต็นท์กับพวกจันชูพวกอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ จะหกโมงเช้าครับตีห้าห้าสิบ ฟ้าเปิด แล้วครับนี่ แต่ตอนนี้ฝนรินแล้วครับนี่ แล้วก็เริ่มหนักกว่าเดิมแล้วครับ ตอนนี้ก็มี จานชูครับ แต่จานชูหนักอยู่นะเมื่อคืนจานชูกินเหล้าขาวครับน่ายังไม่ตื่นนะ เละนะครับ น่าจะวิ่งไม่ได้ครับวันนี้ เดี๋ยวจอดแล้วก็ จอดดื่มดีไหมนะ <laughs> ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด เละหมดครับนี่ โอ้ตอนนี้ลงเม็ดหนักแล้วครับนี่ฝนผมยืนตากฝนอยู่นะ มันรินครับ หืม เราน้อยนอนไม่เปิดกระจกบ่นอนบนรถนะ นอนนอนนอนบนรถไม่โคนะครับ เราน้อย พี่เราไม่เปิดกระจกบ่ อาจารย์ชูนเปิดหูช้างมาอยู่ครับนี่ เราจะไปเอาถังน้ำมาไว้ล้างขาครับ ผมน่าจะต้องขึ้นรถคืนนะครับ เกินไปก็เราจริง ถ่ายคลิปเพื่อเปิดเพลงหน่อเกินไป <laughs> มาเราะอะไรตัว ว่าฝนฝนตกอ่ะพี่ ดินเนี่ยว่าลงเม็ดแล้วนี่ รถกระบะพี่ต้องเอาออกไปร้านค้านะ ไปซื้อเหล้า พี่คุยว่าอะไรเมื่อคืนน่ะ
ฮะ
พี่คุยว่าอะไรเมื่อคืน
โอ้ลืมหมดเลย
ยี่ลืมหมดเลยกำ พี่บอกว่า ว่าพรุ่งนี้น่าจะวิ่งไม่ได้วะถ้าฝนตก จริงพี่แล้วตอนนี้มันก็รินแล้วอะ
ลืมหมดแล้ว
ลืมอะไรพี่บอกว่าเราจะได้ออกไปซื้อกับข้าวซื้อไก่ย่างกับเหล้าขาวขวดหนึ่งเนี่ย
โอ้หิวข้าวอยู่เลยนอน
ว้าเดินยังยากอะ ผมเอาถังน้ำผมจะขึ้นรถคืน ทางนั้นเขาก็มาใส่เบ็ดนะครับนะ หน้าฝนเนาะเรา เราฝืนชะตาไม่ได้นะครับคนใส่เบ็ดเขาก็มาใส่เบ็ดนะครับ ส่วนเราก็น่าจะได้จอดวันนี้ วันนี้ใส่ได้พาจันชูไปซื้อมงมาใส่ปลามั้งนี่ ซื้อตะข่ายมาใส่ปลาเนี่ย โน่ ยี่ ดู มาฝุ่นอื่น ตอนแรก ยังไม่ตื่นหรอกลูกรัก จันชูมันขันเนาะขันไม่หยุดเลยขันมาทั้งคืน <laughs> ตีสี่มันขันแหละอะไรของมันเนี่ยมันหลงเวลาหรือเปล่าไอ้โต้ง
เออสุวรรณนี่ขยันเนาะ ขายแต่เช้าเลย
อะไร เราจะเดินไปดู เมื่อคืน เมื่อคืน <laughs> ฝนตกหนักครับไม่มีใครได้อาบน้ำเลยครับ <laughs> มันเป็นเอ่อ เรื่องอันนี้ อะไร เดินมาดูที่อาบน้ำ ไงอือนี่แหละ อู้ดูฝนลงเม็ดดู ฝนลงเม็ดแล้ว นี่ครับที่อาบน้ำจะอาบตรงนี้แหละเช้านี้ดู ยับเละหมดเลย ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไปจอดนอนข้างซูเปอร์เก็ตนะครับ อยู่นู่นมองไปเห็นแต่ซูเปอร์เก็ตสีชมพูนู่น ไอ้นนท์ไปจอดนอนอยู่นู่น ในรถมันจ้ะ อ๋อนู่น ยี่ ทำไมเมื่อกี้มองไป ไอ้นนท์มันหันหน้าออกทำไมตอนนี้หัวรถมันหันเข้าหรือเพราะว่าผมหลอนวะ <laughs> หนักครับเมื่อคืนฝน ถ้ามาขยับรถดำไปชูออกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วกลัวมันลื่นตกคะนาทุ่งนา ต้องถอยนิดนึง เมื่อวานยกสูบลงเป็นรอยแขนหมดเลยผมถลอกเลย เราไปดู จันชูก็ตื่นแล้วครับเราน้อยเออเออเซลาวอื่นเปิดประตูแล้วเนาะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> พลีเนี่ยลอง พลีน ฝนตกแล้วพี่ วันนี้สงสัยจะเมาทั้งวันมั้งนี่ ฮะ อะไร หืมกามขยันนักแต่เวลาฝนตกนี่ เวลาวิ่งไม่ได้นี่รู้วิ่งไม่ได้แต่ชวนเราวิ่ง เออเสียบอยก็ยังไม่ตื่นนะ ตอนนี้ ทอทงก็สตาร์ทติดไหมนี่ไอ้นี่ ชอบเปิดพัดลมทั้งคืนแล้วสตาร์ทไม่ติด นี่ครับตอนนี้ก็จะลอกลอกใกล้หมดแล้วครับนี่ ลอกได้ระดับพื้นนี่แหละ คันนี้ไม่ถอดไม่ถอดคอกวิ่งครับ มันจะให้อัดกล่องดูนี่ แฉะหมดแล้วนี่วิ่งไม่ได้แล้ววันนี้ ถ้าถ้าฟ้ามันเปิดแต่เช้าอ่ะ มันพอวิ่งได้อยู่ครับแต่นี่คือฟ้ามันไม่เปิดแล้วฝนมันรินด้วยตอนเนี้ย มันเละเลยอ่ะดูอ่ะ เละแบบเละเลย <coughs> สีนนท์ เดี๋ยวเท่าแก่มาก่อนต้องแล้วแต่เท่าแก่ ถ้าเท่าแก่ให้วิ่งก็ต้องวิ่งครับ แต่พูดถึงถ้าวิ่งแล้วฟ้ามันเปิดเหมือนเมื่อวานมันแห้งเองนะครับไม่ต้องเกรดทางเกรดอะไร ไม่ต้องเกรดน้ำออกเลย แต่วันนี้คือฝนมันรินอ่ะวิ่งไปก็เละกว่าเก่าอีก ดูเมื่อวานอื่นไปชนตอไม้มา <laughs> เมื่อวานงัดตอไหนวะนี่นี่งัดตอนี้เลยนี่ นี่ <laughs> นี่นี่ รอยไว้รุ่นตัดนี่ งัดตอนนี้แหละเมื่อวาน นู่ ยับเลยอะ กันชนบิดเลยครับตรงนี้ นี่ครับมันบิดเลย กันชนตรงนี้บิดเลยครับ ว่ายังเละดูขาผมอะ <laughs> แต่ที่นี่ข้าวสวยนะครับ สวยอยู่ ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลย เราขึ้น เช็ครถเหรอ เช็ครถทำงานเหรอ เช็ครถทำงาน
ยิงดินเนาะ
นอนหน้าเนี่ยเมื่อคืนนะ ไม่เมื่อยปะ ทำไมไม่เดินไปหน้าสูบเกต
โอ้
ไม่ไหวใช่ไหม ไกลจัด
แล้วดูทางนี่
เฮ้ย
ไปไม่ถึงนะตกคลองก่อน งาตูม
อันนี้อะไรเนี่ยน้ำหรือเยี่ยวเนี่ย
เยี่ยว
กำ ไม่ใช่ขาผมจะละลายหมดหรอ <laughs> โอเคครับพี่น้องก็คลิปนี้ได้จบเพียงเท่านี้ครับ
นุ่มบานเซิมนี่เลยเนาะ
เพราะว่าฝนตกเริ่มหนักแล้วครับนี่ ปอแปะปอแปะเลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ได้ดูเรื่อยๆครับ
โนตัง
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ